สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์ โดยผมผู้ใหญ่ Kaichon นะพบจะเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีโอกาสได้พบจะเจอกันก็จะคุยเรื่อง ก๋อยเชิงล่างสักหน่อยนะครับ พี่น้องครับสายก๋อยสายเชิงเนี่ยนะส่วนใหญ่ นะครับ เกือบ 100% นะฮะ ไม่ค่อยชอบก๋อย เชิงนี้นะครับ ก๋อยเชิงล่าง ที่มันลงที่มันมุดนะครับ ก๋อยเชิงล่างเนี่ยส่วนมากก็จะเสียเปรียบ พม่าที่ ยืนเฝ้าตีนะครับพวกจกตี นะครับ แต่ก็จะมีก๋อยเชิงล่างนะครับ ในบางตัวในบางเชิงนะครับที่สามารถ ต่อกรกับพม่าได้ดีนะครับ ก๋อยเชิงล่างพวกนี้นะครับจะต้องเป็นเชิงล่างที่สามารถ ตีลูกหน้าได้นะครับ นะ ก็คือคาบแถวหน้ากระเพาะหรือกัดบ่า ตีซอกปีกตีซอกคอนะครับ นะ ลงล่าง นะลงล่างต้องลงเร็วนะครับ โดนกัดต้องดัน ถ้าลงล่างแล้วกัดดันเนี่ยนะครับถ้าโดนกัดแล้วดันเนี่ย พม่าที่จ้องตีนะครับก็ ตีได้อยู่นะครับแต่ว่า มีโอกาสที่จะโดนไม่เต็มนะครับอาจจะโดนอยู่บ้างหรือบางจังหวะก็จะไม่โดนเลยนะครับ เนื่องจากว่า พอโดนกัดเนี่ยนะฮะพอลงล่างนะครับโดนกัดที่จะเช็คหัวล่าง หรือหน้าหงอนนะครับ พวกเชิงล่างนี่ก็จะดันนะก๋อยเชิงล่างก็จะดัน พอดันก็มีโอกาสหลุด นะ หรือถ้าไม่หลุดนะโดนตีก็ยังมีโอกาสที่จะ โดนเบานะ มีโอกาสตีไม่โดนหรือโดนก็โดนถากๆโดนเบาๆนะครับ พวกนี้สปีดขาดีเนี่ย โดนกัดแล้วดัน ดันแล้วเข้าปีก พอเข้าปีกสอดปีกขึ้นตีนะ กัดแล้วต้องตีเลยพวกนี้นะครับ สามารถต่อกรกับ พม่าได้นะ และต้องเป็นก๋อยเชิงที่สามารถตีลูกหน้านะครับเน้นเลยลูกหน้าก็คือลูกซอกนะจะเป็นลูกซอกคอก็ดี นะซอกปีก ตีแถวบริเวณหน้าอกนะครับก็คือตัดล่างนะครับ ตัดล่าง จะคาบ ส่วนของ หัวปีก จะคาบบ่า คาบหน้ากระเพาะจุ่มหน้ากระเพาะตี เน้นลูกหน้านะครับ มีโอกาสก็ขึ้นหลัง พวกนี้จะสามารถตีได้นะครับ มีหลายคนที่ มองว่าก๋อยเชิงล่างนี่นะฮะ ไม่สามารถไปต่อกรกับพม่าได้ นะครับลงล่างเยอะๆทำให้พม่าอาจทำให้พม่าได้ใจ นะครับพม่าก็จะจ้องตีเฝ้าตีนะ แต่ถ้าเย่พวกเย่ล่างๆเนี่ยเย่แบบช้าๆนะยื่นหัวให้พวกนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ควรเล่น แต่พวกเย่ ลงล่างแล้วก็เย่หัวให้ลักษณะเย่หัวไปเนี่ยนะ เสร็จพม่าทุกรายนะครับแต่ก๋อยเชิงล่างที่ผมพูดเนี่ย ที่สามารถต่อกรกับพม่าได้เนี่ยนะจะต้องเป็น เชิงล่างที่ สปีดขาเร็ว นะครับ ลงล่างแล้วต้องดันเลยนะครับลงล่างแล้วดัน ดันแล้วขึ้นปีกนะสอดปีกขึ้นนะครับ กัดตี นะ ประกบ ก็สามารถกัดหัวปีก ข้าบ่าตีซอก มีหลายๆตัวนะครับที่เป็นเชิงล่างนะครับ แต่สามารถชนะพม่า ได้นะครับ มีหลายตัวนะฮะ ท่านลองสังเกตดูให้ขาด เชิงล่างเนี่ยนะครับบางตัวเล่นได้นะครับบางตัวนี่ไม่สามารถเล่นได้นะฮะโดยเฉพาะ ถ้าจะเอามาต่อกรกับ พม่าที่จ้องตีเฝ้าตีในทุกวันนี้นะครับ ก๋อยเชิงล่างเนี่ย ในบางตัวเนี่ยไม่สามารถนำมาต่อกรกับพม่าได้เลยมาแล้วเป็นเหยื่อเลยนะครับ แต่มันจะมีบางตัวที่สามารถต่อกรกับพม่าและต่อกรกับพม่าได้ดีด้วยนะครับ ก็คือพวกเชิงล่างดัน สปีดขาต้องเร็วนะต้องดันประชิดนะครับโดนกัดนี้ต้องดันเลยนะ พอจะมุดลงล่างเนี่ยโดนกัด กัดแล้วดันโดนกัดแล้วดัน พอดันนะฮะจากที่จะโดนเต็มๆนะครับ ก็มีโอกาสโดนถากๆหรืออาจจะไม่โดนนะครับอาจจะหลุดเข้าปีกได้แล้วขึ้นตีเลย พวกนี้จะสามารถเล่นได้นะครับ มีหลายๆตัวนะท่านลองศึกษาลองดูดีๆนะครับว่าเชิงล่างที่สามารถต่อกรกับสายพันธุ์พม่าได้เนี่ย มีสายไหนซุ้มไหนค่ายไหนบ้างนะฮะมีอยู่นะครับค่ายดังๆแถวอีสานเราเนี่ยก็ มีอยู่นะครับ ซึ่งเพิ่งแข่งขันมา ไม่กี่สัปดาห์นี้ก็มีให้เห็นนะฮะ แล้วก็มีการย้ายค่ายไปแล้วก็มี นะครับ ขึ้นบนแล้วตี สโลหลังดีนะครับ เข้าหน้า กัดบ่าตีซอก บางจังหวะนี้ลงล่างเลยนะครับลงล่าง นะ โดนกัดแล้วดันนะครับพอดันแล้วหลุด ถ้าไม่หลุดก็จะโดนถักๆลักษณะการดันนะครับ พอโดนเขากัดหัวแล้วเราก็ดัน พอดันพม่าขึ้นตีพอขึ้นตีแล้วมันก็จะหลุด ถ้าไม่หลุดมันก็จะโดนถักๆโดนไม่เต็มนะครับเข้าปีกแล้วขึ้นตี มีให้เห็นนะครับ ถ้าเป็นเชิงล่างแบบนี้เนี่ยเล่นได้นะ เล่นได้นะครับ ถ้าพวกแย่หัว ตรงๆไปเลยเนี่ยนะครับโดยไม่ดันไม่อะไรนี่นะพวกนี้นะฮะไม่สมควรนำไปต่อกรกับสายพันธุ์พม่า เพราะว่าพม่าทุกวันนี้นะครับ เร็วแรงแล้วก็แม่น ใจเดือยดีเบอร์แข้ง หนัก ตีหูตีตามีโอกาส หูตามืดนะครับแล้วก็จบเกมเร็ว นะเชิงล่างเล่นได้นะครับ นะฮะแต่ต้องดูสักหน่อยนะครับว่าเป็นเชิงล่างแบบไหน เป็นเชิงล่างต้องสปีดขาดีนะครับเข้าไก่เร็ว โดนกัดแล้วต้องดัน ลักษณะดันนะฮะ แต่พวกเย่ๆหัวไปนี่นะ โดยที่ตัวไม่ไปแย่แต่หัวไปพวกนี้ไม่ควรนำไปต่อกรกับสายพันธุ์พม่า นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ในบางตัวเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายนะครับบางคนเนี่ยเจอพวกหัวล่างเนี่ยนะทิ้งเลยนะครับ น่าเสียดาย นะครับตัวเก่งๆมีนะครับเชิงล่างนะฮะลองวิเคราะห์ดูนะครับกับสิ่งที่ ผมนำเสนอ พม่าเชิงล่างตัวที่เก่งๆสามารถตีกับ ก๋อยเชิงนะฮะก๋อยเชิงเชิงล่าง ที่เก่งๆสามารถตีกับ พม่ายุคใหม่ พม่าแต่งเนี่ย ได้นะครับ เราต้องดูให้ขาดนะ เพราะบางทีถ้าเรามีใน ซุ้มนะฮะมีเป็นลูกเพาะ ที่มันหลุดลงล่างเนี่ย บางคนดูไม่ขาดนะทิ้งไปเลยเป็นการทิ้งที่น่าเสียดายมาก นะครับ เชิงล่างบางตัวเก่งมีนะฮะ แต่มันต้อง สปีดขาดีแล้วต้องดัน ปากต้องเร็วนะครับกัดแล้วต้องตีเลยนะ เน้นว่าต้องไม่เหย่หัวนะถ้าเหย่หัวตรงๆโดยที่ขาแทบจะไม่ขยับ พวกนี้เนี่ย ไม่ดี แต่พวกที่ speed ขาดีนะโดนกัดแล้วดัน เข้าปีกแล้วขึ้นตีพวกนี้มีโอกาสต่อกรกับพม่าได้นะครับ แล้วก็พวกตีหน้าเก่งตีซอก กัดตีซอก ซอกคอซอกปีก พวกนี้นะครับ สามารถนำมาเล่นได้นะ ก๋อยเชิงล่างนะครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่ง โดยผมผู้ใหญ่ Kaichon พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ